วางตัวแพงผู้ชายเปย์ฉ่ำข้อหนึ่งคุณฟังนะ ประเด็นแรกคือเลือกผู้ชายก่อนเลย เอาผู้ชายที่ใจกว้าง ผู้ชายที่เขาควักง่ายๆ จ่ายง่าย ๆนะคะ สังเกตง่าย ๆ คือไปเดทผู้ชายเขาจ่ายหมด เราจะหยิบซื้ออะไรเราจะอยากได้อะไร ผู้ชายจ่ายหมด เราจะเกริ่นอะไรเสร็จปั๊บแบบอันนี้อยากได้จังเลยเริ่มจากสิ่งเล็กๆนะ เช่น หนังสือเล่มนี้อยากอ่านจังเลยตุ๊กตาอันนี้อยากได้จังเลย อะไรเล็กๆที่ไม่ได้แพงมากนะให้เรารู้พอรู้ว่าผู้ชายคนนี้เปย์ เริ่มหยอดไป อันนี้สวยจังเลยโอ้ยไดร์เป่าผมอันนี้ดีจังเลยอ่ะอยากได้จังเลยอ่ะหนูต้องเก็บเงินซื้อแล้วเขาอยากได้เหรอเดี๋ยวพี่ซื้อให้เลยทรงดีและทรงสายเปย์เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ให้เขารู้สึกแบบ happy ที่จะเปย์กับเรา เช่น บางทีเขาจะมาหาเราเราบอกว่าพี่จะมาหาหนูเหรอพี่หนูอยากกินอันนี้ในเซเว่นพี่ซื้อให้หนูได้ไหมคะ พี่หนูอยากได้ยาอันนี้ที่เป็นแบบยาแก้กระเพาะอ่ะมีไหมคะ เออเขาอาจจะซื้อให้ให้ Grab มาส่งให้อะไรเงี้ยเนี่ยเริ่มแบบรู้แล้วแกว่าเขาเป็นแบบคนที่ support เรานึกออกมา ไม่ใช่แบบเราจะต้องแบบ คิดว่าเขาจะต้องซื้อของใหญ่ให้เสมอ บางทีอ่ะจากพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆจากการที่เขาใส่ใจเรา จากการเอาใจเราอย่างเงี้ย เราก็จะพอรู้ว่าเขาแบบเป็นคนที่ support เรา ไม่ใช่แบบ รักเธอชอบเธอ อยากเป็นแฟนกับเธออยากมีเธอ แต่ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเลย ไม่ได้มีการกระทำให้เราเลย เราเป็นผู้หญิงเองเราก็ต้องเป็นคนที่ train เขาเหมือนกันที่เขาจะดูแลเราด้วยการแบบซื้อของมาให้ซื้อขนมมาให้ อันนี้ชอบจังเลย อยากกินอันนี้จังเลย พี่ผ่านไหมคะ ถ้าพี่ผ่านพี่แวะซื้อให้หนูหน่อยนะเงี้ยโอเคป่ะ ให้เรา train เขาแบบนี้แต่เราไม่ต้องให้เงินเขานะแล้วก็เนียนๆอุ้ยพี่ขอบคุณมากเลยค่ะ ซื้อขนมมาให้หนูอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณแค่นั้นพอต้องแบบอ่ะพี่พี่หนูคืนเงิน แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าทำเป็นพี่พี่อ่ะหนูคืนเงินเขาจะรู้เลยว่าเขาไม่ต้องเปย์เราหมายความว่าเขาแค่ซื้อมาให้เราแล้วเราก็ให้เงินเขาเขาจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องเปย์ แต่ว่าถ้าเราไม่ให้เงินเขาเขาเปย์แล้วก็ขอบคุณเขาแล้วก็happy appreciate ในสิ่งที่เขาทำให้เราขอบคุณมากเลยเนี่ยอุตส่าห์แวะรถติดด้วยแล้วก็แวะซื้อขนมให้หนูอะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆเลย น่ารักที่สุดเลย เขาก็จะรู้สึกว่าเขา happy ที่จะให้เรา เมื่อไหร่ที่เราเริ่ม train จากสิ่งเล็ก ๆ ให้กับผู้ชายจากการที่เขา ซื้อของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้ชอบให้take care เขาก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อนี่คือการใส่ใจผู้หญิงแบบนี้ เขาต้องดูแลผู้หญิงแบบนี้ เขาก็จะคอยถามแล้วยามีหรือเปล่า อยากกินขนมอะไรไหมเขาก็จะเริ่มคุ้นกับการที่เขาซื้อให้เรา พอไปกินข้าวด้วยกันเขาก็จะคอยดูแลว่า เออหนูอยากกินอะไร เพราะว่าเวลาที่เขาซื้อให้เราแล้วเขาเอามาให้เราเรา appreciate เขา เรารู้สึกดีเรารู้สึกแบบขอบคุณเขามากๆเราทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่เขายิ่งใหญ่มากๆเขาทำให้เราอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะทำให้เราเพิ่มจริงๆแล้วมันมีชุดคำพูดนะถ้าใครที่สนใจข้อมูลลึกๆ deep deep ในการให้ผู้ชายเปย์หรือลงทุนนะวิชานี้เป็นวิชาของ gold digger ผู้หญิงที่หน้าเงินอะผู้หญิงที่จับผู้ชายรวยอะใครอยากได้วิชานี้ไปเรียนคลาสนี้นะ7กลยุทธ์ให้ผู้ชายลงทุนหนักๆคำพูดแบบไหนที่จะปิดให้ผู้ชายเปย์จะทำให้คุณใช้คำพูดให้ตรงจุดมีชุดคำพูดนี้ทั้งหมดใครสนใจนะคะ ในคลาสนี้7กลยุทธ์ให้ผู้ชายลงทุนหนักๆนะใครที่ไม่อยากเสียเวลา ใครที่อยากจะใช้คำพูดเพื่อที่จะโน้มน้าวผู้ชายในเรื่องของให้ผู้ชายเปย์ได้ทุกสถานการณ์ว่าคุณมีสามีแล้วไม่ว่าคุณ เพิ่งจีบกันผู้ชายเพิ่งมาเดทหรือมาเป็นคนคุยอะไรก็แล้วแต่ชุดคำพูดนี้ปิดจบได้เลยผู้ชายอยากจะเปย์ support คุณไม่ได้ดูน่าเกลียดด้วยมันดูแพงดูดีนะคะ ทั้งหมดนี้มันเป็นกลยุทธ์ของ Gold Digger จับผู้ชายรวยนะคะ7กลยุทธ์นะคะราคานี้นะนึกให้โปรโมชั่นเฉพาะจำกัด5ท่านเท่านั้นนะคนที่อยากได้กลยุทธ์นี้นะคะใครสนใจรีบลงเลยนะคะ